เขารู้เรื่องทุกอย่างค่ะแต่ด้วยความที่เราเป็นแม่เนาะเราก็เหมือนกับอยู่กับเขามา24ชั่วโมงแล้วก็รู้อาการของเขาหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะการที่เรารู้หมดทุกอย่างมันก็เป็นข้อเสียเนาะว่าเราพอเรารู้หมดทุกอย่างเราก็เป็นห่วงมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
แล้วก็ทุกวันนี้สิ่งที่ห่วงเขามากที่สุดก็คือว่า ถ้าไม่มีเราเขาจะไปได้ไหมซึ่งจริงๆความเป็นจริงแล้วคือได
เขาไป้ได้
เข้าไปได้
เขาไปได้แต่ด้วยความเป็นแม่ใครไม่เป็นแม่ไม่รู้หรอก
อืม
จริง
คือจริงๆนะพี่หนิงอะ
จริง
มันห่วงไปหมดเลยเหรอคะ
ห่วงไปหมด
เรารู้แหละว่าลูกเก่งมากแต่ณวันหนึ่งอะถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยเขาจะต้องอยู่คนเดียวอะเราทำใจไม่ได้นะ
เออสายอย่าไปคิดอย่างนั้นเพราะว่าเรายังต้องแบบว่ามีแรงกายแรงใจต่อสู้แล้วเรายังต้องอยู่กันอีกนาน
จะไปรอดไหม สาจะอยู่ถึง150 ปีค่ะพี่
เยี่ยมมากส่งกำลังใจให้สา
อยู่ขออยู่ด้วยแต่ว่าใน 150 ปีขอให้เดินไหวด้วยนะคะนะกลัวจะแบบว่า
ขออยู่ด้วย
โอ้โห
เออ
เดินไม่ไหวสัก50 ปีอย่างนี้ไม่ไหวนะคะ
แต่ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะที่เราคุยกันมาเนี่ยคือเป็นปัญหาที่แบบสาเองเขาก็รับมือได้แล้วแหละทุกอย่างเขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องทำอะไรยังไงดึงเข้าดึงออกตรงไหนยังไง่
ใช่ค่ะ ใช
แต่ล่าสุดเห็นบอกว่ามีปัญหาใหม่ที่เป็นปัญหาหนักมากซึ่งแม่ๆหลายๆคนก็ต้องฟังเอาไว้ บอกว่าไม่อยากเรียนหนังสือแล้ว <laughs> เกิดอะไร
เกิดอะไร
อยากเด็กเรียน
ขึ้น
ขึ้นนะ
นิลินก็มาบอกดิฉันว่า
อยากเด็กอยากเด็กชอบเรียนอ่ะ
ใช่นิลินเหมือนกันจากวันเด็กชอบเรียนช่วงนี้ก็มาบอกดิฉันว่าจะ
อ๋อ
ค่ะ
ไม่เรียนแล้วเหมือนกัน
เกิดอะไรขึ้นกับเด็กๆไป
ใช่
โอ้เกิดอะไรขึ้น
หมดนะตอนนี้
ก็คือจริงๆแล้วถ้าไปโรงเรียนเขาจะเรียก onsite ในศัพท์ของเขา onsite คือไปโรงเรียนถ้าออนไลน์ก็คืออยู่บ้านอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าเขาเรียน
ค่ะ ค่ะ
onsite เขาโอเคกว่าเขาบอกกับเราแบบนี้
เขาจอยกว่า
อ๋อก็คือปัญหาในเรื่องโควิดเนี่ยแหละที่ทำให้เด็กๆไปโรงเรียนไม่ได้
ใช่ ใช่แล้วคราวนี้สาจะบอกว่ามันเป็นปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งสำหรับเดย์ก็เพราะว่าม.3
โหเป็นกันทุกคนเนาะ
ขึ้นม.4 ค่ะ คราวนี้ม.3 ขึ้นม.4 เนี่ยบางทีเปลี่ยนสาย
อ่ะ
พอต้องเลือกสายถูกไหมคะ
อืม
ใช่ไหมเออ
เขาก็ได้วิทย์คณิต
โอ้โหเก่ง
อืมยาก
พอเปลี่ยนสายปุ๊บเนี่ยเพื่อนก็ใหม่ครูก็ใหม่ทุกอย่างใหม่หมด
เลย ค่ะ
วิชาก็ใหม่ในบางวิชาของเขาอะไรเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกยากแล้วพอเขาต้องมานั่งเรียนออนไลน์บางที
ค่ะ
เราบางทีอ่ะเราอยากจะทำอาหารสักชามหนึ่ง
อ่า
เราไปดูใน YouTube ทำแทบตายก็ทำไม่เหมือน
อ่าจริง
จริง
ถูกไหมแต่พอแม่เรามาทำให้ดูแป๊บเดียวทำได้
จริงจริง
อืม
เออ
อย่างเงี้ยค่ะบางทีเด็กบางคนก็เป็นแบบนี้ซึ่งเซเดก็น่าจะเป็นแบบนั้น
อืม
อืม
ถูก
คือมองตามองตาครูมองตาเพื่อนแล้วเขารู้สึก
ค่ะ
happy และได้เรียนได้ดีกว่า
โอ้แล้วเด็กณตอนนี้เป็นกันทุกคนทุกบ้าน
เป็นกันจริง
เขาเป็นเด็กไม่อยากเรียน
เลยหลานที่บ้านก็น่าเป็นห่วงมากโดยเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษก็คือครูสอนแล้วตาลอยแล้วก็หมุนเมาส์ก็ไปแล้ว
ใช่
ๆคุณก็เป็นนะทางบ้านคุณก็โดนใช่ไหม
เป็นค่ะโอ้ย
ก็เป็นกันหมดเราก็เข้าใจอะค่ะเราก็เข้าใจว่าเราไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาโต้แย้งแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคมันไม่ดีเพราะมันทั่วโลก
มันคือทั้งโลกอะ
มันทั้งโลกค่ะเราไม่ใช่ประเทศไทยมันทั้งโลกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องยอมรับ
ทั้งโลกอะ
เซเด ไม่โอเคกับการเรียนออนไลน์เหรอคะ
เออก็บางครั้งมันก็มีเครียดครับ
มันเครียดใช่ไหม
อืม
ถึงจุดมันก็บอกเป็นแบบเครียดแบบถึงจุดแล้วก็บอกไม่อยากเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลูก
คะ
อืม
ทำไมเราเรียนออนไลน์แล้วเราถึงเครียดอะคะ
อืมันแบบ เราเรียนไปเรียนมาแล้วมันการบ้านมันแบบเยอะอะครับ
การบ้านเยอะ
เออเด็กบ่นอย่างนี้หมดเลยนะ
คือสาจะต้องบอกก่อนนะว่านิสัยไซเดย์เนี่ยก็คือว่าเขาจะแบ่งเลยว่าอันนี้โรงเรียนอันนี้บ้าน เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นงานของโรงเรียนเขาจะทำเสร็จที่โรงเรียนหมดเลยแม้กระทั่งการบ้าน
อ่า
อืม
มาถึงบ้านแล้วอ่ะคือเวลาของเขาเต็มที่ที่เขาจะไปเขียนโค้ดไปเล่นเกมอะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่มีการบ้านแล้ว
เออ เออ
แต่พอมาเป็นออนไลน์เนี่ยมัน two in one อยู่ในนั้นเลย
เออใช่
มันบางทีแยกไม่ออกเนาะการแบบไปลงไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เลยแยกใช่ค่ะใช่
มันต่างกันยังไงคะคุณหลานขาที่อยู่โรงเรียนปุ๊บแล้วอยู่ที่บ้านความต่างที่หนูรู้สึกว่าแบบเอ้ยแบบเบื่อจังเลย
อืม
คือถ้าอยู่ที่โรงเรียนมันเรียนแบบ ก็ฟังครูตลอดก็ ไม่มีอะไรมาเบี่ยง เบนความสนใจแต่พอมาเรียนออนไลน์ก็ มันเบี่ยงเบนไปดูอย่างอื่นได้ง่ายครับ
อ๋
อืม
อะไรอย่างนี้
อืม
อ
พอเครียดก็คลิกเข้า YouTube
อ่าเหมือนกันเหมือนกันทุกบ้าน
ครับ อืม
ประมาณนั้น
เลยเออ
แล้วอย่างนี้คิดถึงเพื่อนๆไหม
ใช่
คิดถึงไหม
ครับ
อืม เพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่ล่ะครับ
เพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่
คือ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่เลยครับเราไม่ได้ไปโรงเรียนเลยเราไม่ได้เจอเพื่อน็เลยอ่ะ
ก ก็น่าจะคิดถึงอยู่บ้างครับ
อืม
อืม
แต่เดย์รู้บอกว่าทุกคนก็เบื่อหมดเลยลูกลูกป้าก็เบื่อหลานพี่เป๊กก็เบื่อทุกคนเบื่อหมดเลยแต่เด็กๆก็ต้องทำอ่ะเนาะก็ต้องเรียนเนาะเขาเรียนกันอย่างนี้ทั้งโลกเลยลูกตอนเนี้ยอีก
ใช่
อืม
แป๊บเดียวหนูอดทนอีกแป๊บเดียวได้ไหมลูก
ก็ได้ครับ
เนาะเป็นเด็กดีเนาะนะอดทนอีกแป๊บเดียวนะเดี๋ยวก็ผ่านแล้วเนาะ
เซเดมีเพื่อนสนิทเยอะไหมครับตอนที่เราไปเรียน
อืม
Insight ที่โรงเรียน
onsite ก็ตอบเป็นกลุ่มอะครับ
อืม
ก็กับกลุ่มผู้ชายครับ
อืม
อืม
แสดงว่าก็คิดถึงเพื่อนเหมือนกันณ
เขาคิดถึง
คิดถึงเพื่อน
ตอนนี้
เพื่อน
เหมือนกัน
ณตอนนี้ถ้าจะต้องให้เรียนออนไลน์อีกปีนึงเนี่ยไหวไหมครับ
เพราะมันก็แล้วแต่ว่าการบ้านมันจะเยอะไหมอะครับ
โอ้
โอ้
<laughs> การบ้านมันจะเยอะ
เอ็นดูเด็กทุกคน
ห่วงการบ้าน
ไหมอ่ะ
เดรู้ไหมเด็กๆทุกคนพูดอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยลูกลูกไม่แปลกเลยที่ลูกเบื่อทุกคนพูดหมดเลยแต่ลูกต้องสู้ๆนะอีกปีหนึ่งเท่านั้นเองจบแล้วเดี๋ยวได้ไปโรงเรียนแล้วเนาะ
ค่ะ
สู้ๆ
อืม
สู้ๆนะสู้ไหมครับ
ไหมลูก
สู้ครับ
สู้เย้
เอ้
น่ารักมากน่ารักมากหนูเก่งมากลูกหนูเก่งที่สุดเลยเดี๋ยวให้หนูไปพักก่อนเนาะดีไหมเดี๋ยวให้หนูกับคุณแม่พักนิดนึงเพราะว่าจริงๆ
ยโอเค ค่ะ ค่ะ